ตามปกติแล้ว ยุทธวิธีในการทำสงครามต้องอาศัยกำลังพลจากทหารราบเป็นหลักสำคัญในการเข้ายึดครองภูมิประเทศ อันเป็นปราการที่จะป้องกันการเคลื่อนย้ายของข้าศึก ถึงแม้ประเทศใดที่มีกองทัพอากาศที่เกรียงไกร สามารถส่งฝูงบินออกไปถล่มข้าศึกให้พังพินาศ แต่จะเกิดประโยชน์อันใดถ้าไม่มีกองกำลังพลเข้าไปยึดรักษาณสถานที่แห่งนั้น แม้กระทั่งอาวุธหนักต่างๆก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ปืนครกปืนไหลแรงสะท้อนถอยหลัง ถ้าขาดกำลังทหารคุ้มกันยังพอเพียงแล้วจะต้องพบกับการถอนตัวไม่วาระใดก็วาระหนึ่ง อย่างไรก็ดี อำนาจการยิงสนับสนุนของอาวุธหนักเหล่านี้ก็สามารถช่วยให้ภารกิจของทหารราบลุล่วงไปได้มากเลยทีเดียว ในทำนองน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละครับ ก่อนการเข้าตีฐานปฏิบัติการของข้าศึก ปืนใหญ่จากฐานต่างๆของกองพันทหารรับจ้างจะถูกร้องขอให้กระหน่ำพิกัดที่ฝ่ายเราที่มั่นใจว่ามีข้าศึกซุกซ่อนอยู่อย่างขนาดใหญ่ บางทีระดมยิงเป็นชั่วโมงชั่วโมงก่อนจะถึงเวลาเข้าตีกันเลยทีเดียว ในขณะที่ปืนใหญ่ของฝ่ายเรากำลังซันโวอยู่นั้น กองพันทหารรับจ้างก็จะเคลื่อนที่เข้าไปหาข้าศึกอยู่ตลอดเวลา ครั้นถึงกำหนดนัดหมาย การระดมปืนใหญ่ก็จะหมดภารกิจยิงไปเป็นปิดทิ้ง คราวนี้แหละครับ โอกาสที่ทหารราบจะแสดงฝีมือก็ได้มาถึง ฐานปฏิบัติการไหน ข้าศึกมีบังเกอร์ที่แน่นหนาหรือว่าฝีมือการยิงปืนใหญ่ของเราห่วยเกินไป จะต้องประสบกับการต้านทานจากข้าศึกอย่างชนิดผึ้งหวงรัง บางทีเข้าตีพวกมันถึง 3-4 ระลอกก็ยังยึดฐานปฏิบัติการของพวกมันไม่ได้ จนกระทั่งต้องถอนกำลังกลับจุดเดิมก็ยังเคยมี ข้อแตกต่างระหว่างข้าศึกกับฝ่ายเราในขณะเข้าตีก็คือ การสนับสนุนด้วยอาวุธหนักแตกต่างกันยังเทียบกันอะไรไม่ได้ เมื่อข้าศึกมันเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรา พวกมันจะลำเลียงอาวุธหนักทุกชนิดที่กองพันของพวกมันมีอยู่เข้ามาตั้งสนับสนุนกำลังพลของมันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว บางครั้งมันก็นำพวกเราเสียจนโงหัวไม่ขึ้น พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีพวกมันก็ถึงรั้วลวดหนามเสียแล้ว อะไรจะไปเหลือ ผิดกับฝ่ายเรา เวลาจะเคลื่อนย้ายเข้าตีหมดอาวุธหนักที่ติดกองพันเอาไปอย่างดีก็มีเพียงปืนคกแบบภูเขาชนิดคอ60ที่ไม่มีฐานยิงเพียงกองร้อยละ2กระบอก ลูกกระสุนก็มีไม่กี่สิบนัด นอกนั้นแพ็กเอาไว้รอ chopper หิ้วเอาไปให้เมื่อเข้าตีฐานปฏิบัติการของข้าศึกได้เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้จะมีปืนใหญ่จากฐานยิงต่างๆยิงสนับสนุน ขอโทษทีครับ ขอให้ทุกฟังและผู้ที่สนใจลองสอบถามทหารรับจ้างที่ท่านบังเอิญได้รู้จักเป็นการส่วนตัวดูบ้างสิครับ แทบทุกคนจะส่ายหน้าเมื่อพูดถึงฝีมือการยิงปืนใหญ่ของฝ่ายเรา ยิงผิดห่างเป็นกิโลกิโลยังพอทำเนา แต่ยิงลูกตกลงมากลางกลุ่มพวกเดียวกันเองนี่สิครับมันเจ็บปวดกระดองใจอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว แต่สำหรับตัวของผมเอง ผมขอออกความเห็นในฐานะที่ผมเคยร่วมงานกับทุกๆฝ่าย จนกระทั่งสามารถรู้ตื้นลึกหนาบางของสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ปืนใหญ่ไม่ได้ห่วยหรอกครับ ตรวจการหน้าที่อยู่กับกองพันทหารรับจ้างเหล่านั้นต่างหากล่ะครับเป็นผู้สั่งการยิง มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าตรวจการหน้าคนนั้นอ่านลักษณะภูมิประเทศเป้าหมายที่จะทำการยิงผิดไปจากลักษณะความจริงหรือไม่ ทิวเขาที่สลับซับซ้อน บางแห่งก็มีหุบเขาที่ลึกจนกระทั่งมองเห็นต้นไม้ลิบๆอยู่เบื้องล่าง ต่อให้แน่ขนาดไหนก็ตามย่อมจะมีความผิดพลาดเป็นธรรมดา เมื่ออ่านพิกัดไม่ถูกต้องและส่งพิกัดดังกล่าวร้องขอให้ปืนใหญ่สนับสนุน เรื่องทั้งเรื่องมันก็ยิงไม่ถูกอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับ บางครั้งเกิดจับพลัดจับผลูซวยขนาดหนัก ดินขับกระสุนปืนใหญ่เกิดไม่มีเพียงพอ ซึ่งตามภาษาสงครามเขาเรียกว่ากระสุนช็อตนั่นแหละครับ แทนที่ลูกปืนมันจะข้ามไปหาข้าศึก ดันหมดกำลังหล่นตุ๊บลงมากลางกลุ่มของฝ่ายเดียวกันเสียชิบ และเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีเป็นประจำเลยทีเดียว ไม่มีใครรับผิดชอบหรอกครับ ไอ้ที่ตายก็ตายไปไอ้ที่เหลือก็ห้ำหั่นกันต่อไปจนกระทั่งตายกันไปข้างหนึ่ง เมื่อตรวจการหน้าร้องขอมาปืนใหญ่ก็ยิงสนับสนุนจนกว่าจะปรับวิถีกระสุนให้อยู่เหนือที่หมายได้ พวกข้าศึกก็หลบอยู่ในรูที่พวกมันขุดชอนไปชอนมาอยู่ใต้ดินเบื้องล่างของฐานปฏิบัติการของพวกมันนั่นเอง ลูกกระสุนจะต้องผ่านซุงต้นใหญ่หรือบางทีต้องทะลุทะลวงโขดหินซึ่งเป็นปราการธรรมชาติอันแสนจะมั่นคงแข็งแรง ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ที่พวกมันจะสูญเสียจึงมีน้อยมาก เมื่อพวกมันพ้นอำนาจจากการยิงปืนใหญ่ มันก็ซุ่มสงบคอยจังหวะขยี้พวกเราที่กำลังเคลื่อนที่เข้าไปหามัน ผมบอกกับท่านผู้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่า กองพันทหารรับจ้างที่เราเข้าตีมีเพียงปืนกล M60 และปืนคลกภูเขาขนาดจิ๋วเพียง6กระบอกเท่านั้น ไออาวุธแค่นี้พวกแกวมันไม่ยีละหรอกครับ ขนาดT28ทิ้งระเบิดใส่พวกมันควันยังไม่ทันจางพวกมันยังขึ้นมาจากบังเกอร์วิ่งหยองแหยงกันให้เพ่นพ่านไปหมดอย่างไม่มีความเกรงเกรงอะไรทั้งสิ้น ผมขอท้าพนันได้เลยว่า ถ้าพวกมันไม่ขาดแคลนกระสุนหรือเสบียงอย่างขนาดหนักจริงๆแล้วยากครับที่พวกมันจะยอมให้ฝ่ายเราขึ้นไปเดินพาเหรดบนฐานของมันได้ เท่าที่ผมเขียนสารคดีเรื่องนี้มา บางท่านอาจจะตำหนิที่ผมเขียนเชียร์ทหารเวียดนามเหนือในความสามารถในการสู้รบจนเก่งเกินมนุษย์มนาจนเกินไป ผมเขียนตามความเป็นจริงครับ ลองคิดดูอย่างง่ายๆ กองพันทหารรับจ้างได้รับการสนับสนุนจาก CIA อย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็น B-52 หรือ F-105 ก็ยังเอาชนะทหารเวียดนามเหนือไม่ได้สักครา พอถึงฤดูแล้งที่ไรเป็นต้องหางจุกก้นขึ้นมาตั้งรับอยู่ณบริเวณเนินสกายไลน์ทุกที โน่นครับ รอให้ถึงฤดูฝนโน่นแหละ อาศัยสภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคในการขนส่งลำเลียงกำลังพลและอาหาร เข้าจู่โจมข้าศึกจนกระทั่งข้าศึกถอยไปตั้งรับฝ่ายเราอยู่ณบริเวณทุ่งไหหิน เท่าที่ผมกล่าวว่าทุ่งไหหิน ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งคิดว่าพวกข้าศึกมันจะถอยหนีเราไปจนสุดชายทุ่งนะครับ ผิดถนัดเลยครับ มันหลอกล่อให้ฝ่ายเราติดตามมันไปเพียงชายทุ่งรอบนอกของทุ่งไหหินเท่านั้นเอง พอกองพันทหารรับจ้างตั้งฐานปฏิบัติการยังไม่เสร็จถึง 48 ชั่วโมง มันก็เริ่มถล่มเราด้วยอาวุธหนักแทบทุกชนิด ยังไม่ทัน 6 นาฬิกาดีทหารราบพร้อมด้วยรถถังของมันก็ขึ้นบุกขยี้ฝ่ายเราเสียแล้ว บุกแล้วก็ถอย ถอยแล้วก็บุกอีกเมื่อได้รับคำสั่งจากบก.ล่องแจ้ง สงครามลาวนี่มันเหมือนกับการค้าสงคราม ผมยังเดาไม่ออกเลยครับว่าสภาพของสงครามในอนาคตมันจะลงเอยในลักษณะเช่นใด ฤดูแล้งนี้อีกก็เช่นเคย ฝ่ายเราต้องเสียที่มั่นที่ทุ่งไหหินบ้านนา สาย72มาจนกระทั่งสนามบินซำทองอันเป็นประตูหน้าด่านที่จะเข้าเมืองล่องแจ้งก็ตกอยู่ในกำมือของฐานเวียดนามเหนืออย่างสิ้นเชิง กองพันฐานรับจ้างที่ถอนตัวมาต่างกระจัดกระจายตั้งฐานตามจุดต่างๆบนเนินสกายไลน์ที่ล้อมรอบเมืองล่องแจ้งเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เส้นทางคมนาคมต่างๆที่พุ่งหาเข้าสู่เมืองล่องแจ้งถูกตรวจตราและยึดรักษาด้วยกำลังพลที่พรั่งพร้อมด้วยอาวุธ ที่ตระเตรียมเอาไว้สำหรับต่อต้านขบวนรถถังของข้าศึกโดยเฉพาะ ปืนใหญ่หลายกระบอกที่ถูกทำลายเมื่อครั้งทุ่งไหหินและซำทองพินาศ เพิ่งได้รับการเบิกทดแทนจากสกาย ซึ่งเป็นหน่วยกลางที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่าง CIA กับกองบัญชาการทหารรับจ้าง หลังจากนั้นเจ้าสกายเครนหรือเฮลิคอปเตอร์ขนาดยักษ์ก็หิ้วปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรลอยละเลี้ยวแกว่งไปแกว่งมาจากเมนเลมมุ่งหน้าขึ้นไปตั้งฐานยิงบนเนินเขาทางด้านทิศตะวันตกของบก.ล่องแจ้งทันที จากโควต้า4กระบอกที่ได้รับ ทำให้ฐานปืนแคนเดิลและฐานปืนเฮอร์คิวลิสมีหน้าที่ป้องกันเมืองล่องแจ้งพร้อมที่จะยิงสนับสนุนกองพันทหารรับจ้าง ในระยะการยิงไม่ต่ำกว่า 14 กิโลเมตรได้ในทันทีทันใดเมื่อสร้างหอบังคับการยิงเสร็จ ขวัญและกำลังใจของฐานรับจ้างที่ตั้งฐานเป็นกั้นชนอยู่บนเนินสกายไลน์เริ่มดีขึ้น ต่างก็พากันคิดว่า อำนาจการยิงของปืนใหญ่ทั้ง4กระบอกที่ได้รับมาอย่างสดๆร้อนๆคงจะสามารถต้านทานการเข้าโจมตีของข้าศึกได้อย่างแน่นอน ดวงอาทิตย์ตรงศีรษะพอดี ผมและกลุ่มนายทหารกองพันทหารรับจ้างที่ 616 นั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่บนโต๊ะเล็กๆที่มีร่มชูชีพสีฟ้าขนาดใหญ่ซึ่งกางกันแดดเอาไว้อย่างลวกๆอาหารการกินสมบูรณ์อย่างเต็มที่ คงจะเป็นเนื่องจากการจราจรทางอากาศของสนามบินล่องแจ้งเป็นปกติแล้วนั่นเอง กองพันของผมจึงมีทั้งเบียร์ตราสิงห์และเบียร์อมฤตสดกันเป็นประจำ ยิ่งได้พ่อครัวฝีมือเอกอย่างหมอพรศักดิ์จากเมืองเพชรเข้าไปอีกด้วย ทำให้แปะสะปลาช่อนตัวเท่าโคนขาเหลือแต่ก้างในเวลาอันรวดเร็ว วิทยุ PRC 77 และ HT2 ที่มีข่ายการสื่อสารที่รับฟังกันได้ทุกกองพันเงียบเสียงไปชั่วครู่ ชะลอยคงจะถึงเวลาอาหารกลางวัน ไอ้ข่าวคราวที่ไม่เร่งด่วนและสำคัญก็เลยถูกดึงไปโดยปริยาย ตอนเย็นก่อนเวลา 16 นาฬิกาสักเล็กน้อย ผมอยากจะให้ฐานปืนแคนเดิลยิงเข้าไปที่บริเวณหน้าถ้ำหมู่บ้านน้ำชาสัก 6-7 ชุด เพราะเมื่อคืนทหารของเราตรวจการเห็นแสงไฟสองโต้ตอบกัน คล้ายๆก็จะเป็นอาณัติสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง ประเดี๋ยวกองดีให้พนักงานวิทยุส่งข่าวร้องขอการยิงไปที่แคนเดิลด้วยนะครับ กองสิงห์หันไปพูดกับรองผบ.พัน พร้อมกับเลื่อนแก้วเบียร์ที่ล้นปลีออกมาให้ผมเป็นครั้งที่3ผมขอตัวครับ แค่2แก้วผมก็ชักจะมึนๆแล้ว ประเดี๋ยวตอนดึกๆสติงเกอร์สพุกกี้จะมาทำงาน เกิดลิ้นไก่ผมสั้นพูดกับนักบินไม่รู้เรื่องเงินเดือนเดือนนี้เห็นทีจะต้องไปรับที่ฮานอยนั่นแหละครับ ไอหัวล้านนอร์แมนมันต้องเฉ่งผมแน่ๆผมพอละครับ ผมตัดบทออกไป เพราะรู้สึกว่ากระเพาะของผมชักจะแสดงอาการไม่เข้าท่าเข้าทางขึ้นมาทุกที ก็เลยขอตัวกลับเข้าไปพักผ่อนอยู่ในบังเกอร์ ซึ่งได้รับความกรุณาจากกองดี จัดทหารรับจ้างที่มีฝีมือดีมาสร้างให้อย่างแข็งแรง คงเนื่องจากอาหารที่สวาปามเข้าไปเต็มคราบนั่นเองทำให้หนังตาของผมหย่อนลงทุกทีจนกระทั่งปิดสนิทลง เผลอหลับไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว มาตกใจตื่นอีกทีก็ไอตอนถูกกระชากอย่างแรงที่ข้อเท้าพร้อมๆก็มีเสียงตะโกนติดตามเข้ามาอย่างละล่ำละลักของหมอพรศักดิ์ที่พรวดพลาดเข้ามาปลุกผมอยู่ในบังเกอร์ บิ๊กแมนเตรียมพร้อมครับกองพัน617บนเนินสกายไลน์โดนลูกยาวกระหน่ำเดี๋ยวนี้เอง ผมโงศีรษะขึ้นมาอย่างเป็นอัตโนมัติประสาทหูได้ยินเสียงระเบิดที่ดังอยู่บนเนินสกายไลน์อย่างถนัดชัดเจน ผมโผล่พรวดออกมานอกบังเกอร์โดยไม่ลืมที่จะคว้าเจ้า M16 อาวุธคู่มือออกมาด้วยอย่างเคยชิน เสียงระเบิดของลูกกระสุนนานาชนิดที่กำลังถล่มฐานปฏิบัติการของกองพันทหารรับจ้างที่617ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ข้าศึกสามหมวดกำลังเข้าโจมตีกองร้อยที่2ห่างจากบริเวณรั้วลวดหนามประมาณ500 เมตรช่วยให้แคนเดิลสนับสนุนด้วยครับ เสียงพนักงานวิทยุจากกองร้อยที่2ของกองพันทหารรับจ้างที่617ส่งข่าวถึงบก.ล่องแจ้งดังลั่นออกมาจากลำโพงของวิทยุ PRC 77ได้ยินอย่างถนัดหู ทหารทุกคนเตรียมพร้อมเข้าประจำร่องคูเลตให้หมดกองจันสั่งเตรียมปืนคก 4.2 พร้อมที่จะยิงทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง กองสิงห์ผบ.พันกองพันทหารรับจ้างที่616ออกคำสั่งประจำแนวรบแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาโดยท่าทางที่เด็ดขาดและเอาจริงเอาจัง พร้อมกับใช้กล้องสนามตรวจการลักษณะภูมิเทศเบื้องหน้าฐานปฏิบัติการอย่างเอาใจใส่อยู่ชั่วครู่ พวกมันเล่นงาน617เข้าแล้ว ผมสังหรณ์ใจชอบกล กลัวมันจะเข้าตีพร้อมๆกันทุกด้าน หรือคุณมีความคิดเห็นยังไงบิ๊กแมน ผมอ่านแผนของมันไม่ออกหรอกครับแต่ที่แน่ๆขณะนี้มันเข้าโจมตีแพ็กชาลีแทงโก้แล้วของเรายังเงียบอยู่แต่ทหารของผู้พันก็พร้อมแล้วไม่ใช่หรือครับ ผมย้อนถามกลับไปอีก ครับ พร้อมอยู่แล้ว ถ้ามันให้โอกาสและเวลาผมพอที่จะรู้ล่วงหน้าเหมือนในขณะนี้ก็พอได้ลุ้นกันสนุกกันละครับ กองสิงห์เอ่ยขึ้นมาพร้อมหัวเราะออกมาเบาๆด้วยท่าทางใจเย็นเอาการ เสียงระเบิดบนยอดเนินสกายไลน์ทูยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มันระเบิดเป็นช่วงๆติดต่อกันโดยไม่ขาดระยะ ควันสีดำคละคลุ้งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นหย่อมๆ บางครั้งก็มีเสียงถี่รัวๆของปืนอากาศสอดแทรกขึ้นมา เสียงแหลมเล็กของมันผิดแปลกไปจากปืนของฝ่ายเราอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เนื่องจากภูมิประเทศของเนินสกายไลน์ทูเป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการยิงสนับสนุนของปืนใหญ่ฐานแคนเดิล ท่านผู้ฟังลองวางภาพดูสิครับ เนินสกายไลน์ทูหันหน้าเข้าหาฐานแคนเดิล ปืนใหญ่จากฐานแคนเดิลจะต้องยิงสนับสนุนด้วยการปล่อยลูกปืนข้ามฐานบังคับการของกองพันฐานรับจ้างที่617แล้วโค้งลงไปในหุบเบื้องล่าง ถ้าเกิดกระสุนมันช็อตขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้แล้ว จากการส่งข่าวระหว่างกองพันฐานรับจ้างที่617กับบก.ล่องแจ้งที่ดังลั่นจากวิทยุ PRC 77แล้ว ทำให้เราทราบว่าข้าศึกเกาะฐานบังคับการของกองพันฐานรับจ้างที่617อย่างหนาแน่นเสียแล้วทำให้การยิงสนับสนุนเพื่อยับยั้งการเข้าตีของข้าศึกต้องยุติลงโดยพลัน ต่อจากนั้นฉากการปะทะกันระหว่างอาวุธหนักและอาวุธประจำกายของข้าศึกและฐานรับจ้างกองพันฐานรับจ้างที่617ก็เริ่มขึ้นท่ามกลางสายตาของฐานรับจ้างกองพันต่างๆที่พากันจ้องมองด้วยความเป็นห่วงในชะตากรรมของเพื่อนร่วมสงคราม มันเป็นเวลา 15:30 น.พอดี กองร้อยที่2ของกองพันทหารรับจ้างที่617ขออนุญาตถอนตัวไปยังบก.ล่องแจ้งอย่างกระทันหัน ในขณะที่บก.ล่องแจ้งกำลังตัดสินใจที่จะออกคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างในอยู่นั้น ข้าศึกสองกองร้อยก็จู่โจมขึ้นประชิดตัวบนฐานปฏิบัติการไล่สังหารฐานรับจ้างกองพันฐานรับจ้างที่617ซึ่งขณะนี้กำลังถอนตัวออกจากฐานอย่างทุลักทุเล จากกล้องสนามที่ผมตรวจการอยู่ตลอดเวลามองเห็นกลุ่มฐานรับจ้างวิ่งหนีออกจากที่ตั้ง มุ่งหน้ามายังชาลีบาโวซึ่งเป็นบริเวณที่กองร้อยที่3ของกองพันของผมตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ ผมเห็นประกายไฟวาบขึ้นมาจากฐานกองพันฐานรับจ้างที่617ซึ่งขณะนี้ทหารของเวียดนามเหนือพลั่งพลูขึ้นมามองดูเยอะแยะไปหมด ต่อจากนั้นก็มีเสียงระเบิดติดตามมาดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องไปทั่วบริเวณ มันเป็นปืนกระสุนปลสขนาด 75 มิลลิเมตรของข้าศึกที่ยิงเข้าใส่กลุ่มฐานรับจ้างนั่นเอง และจำเพาะเจาะจงเกิดตกลงระหว่างกลางกลุ่มเสียด้วย มันจะมีอะไรเหลือหรือครับ ขนาดรถถังโดนยิงยังพลิกคว่ำเป็นทอดๆแล้วนี่เป็นเนื้อหนังมังสามนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้กินเหล็กไหลมาจากที่ไหน หลายสิบคนเลยทีเดียวที่ผมมองเห็นล้มระเนระนาดสุมกันอยู่บนเนินสกายไลน์นั่นเอง สอนสีจะกองสิงเปลี่ยนผบ.พันกองพันทหารรับจ้างที่616เรียกกองร้อยที่3ที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ใกล้บริเวณใกล้เคียงกับกองพันทหารรับจ้างที่617พร้อมกับสั่งวางแผนการต่อไปทางวิทยุสนามนั่นเอง สอนสีจากกองสิง ให้คอยต้อนรับทหารจากกองพันที่617ที่ถอนตัวมาหาพวกเราด้วย ให้เข้าแนวเสริมที่มั่นที่นั่น อย่าให้ผ่านขึ้นมาบนชาลีชาลีเป็นอันขาด เพราะบริเวณทางเดินเต็มไปด้วยกับระเบิด ถ้าพวกเขาจะลงไปบก.ล่องแจ้งก็ปล่อยให้เขาไป กองสิงจากสอนสี รับทราบและปฏิบัติเปลี่ยน รองผบ.ร้อย อดีตนักรบจากเพชรบุรีที่เคยผ่านการรบในป่าจากประเทศมาเลเซียมาแล้วตอบรับคำสั่งกับผู้บังคับบัญชาของเขาอย่างห้วนๆอันเป็นแบบฉบับในการทำงานระหว่างสงครามที่ไม่ต้องคำพูดแบบยืดยาวโดยไม่จำเป็น เมื่อทหารเวียดนามเหนือขึ้นยึดฐานปฏิบัติการของกองร้อยที่2ได้แล้วก็บุกตะลุยเข้าไปยังบก.พันที่มีกองร้อยที่1คุ้มกันอยู่อย่างรวดเร็วหวังจะขยี้กองบัญชาการกองพันทหารรับจ้างที่617ให้ลาบเป็นหน้ากอง จบตอนที่6แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ